สวัสดีค่ะ มาพบกันในช่อง Puky Thai germany นะคะสำหรับวันนี้เราก็มานั่งแชร์ในรถก็แล้วกันนะ วันนี้มีเหตุฉุกเฉินในการที่เราจะมาหาหมอนะ ในกรณีที่ช่วงของ winter หน้าหนาวนะ คนก็จะไม่สบายบ่อย วันนี้ลูกชายก็ไม่สบายไอเจ็บคอแล้วก็มีไข้ด้วย เราก็เลยต้องมาหาหมอแบบเร่งด่วนที่นี่การที่เราจะมาหาหมออย่างที่บอกมันก็จะต้องมีการนัดล่วงหน้า ซึ่งมันเป็นเรื่องที่อันนี้เป็นหนึ่งอย่างเลยที่ในต่างประเทศมันจะ อันนี้คือข้อเสียของการที่เรามาใช้ชีวิตที่นี่การมาหาหมอเนี่ยมันเป็นเรื่องที่วุ่นวายแล้วก็เป็นเรื่องที่ยากมากในการที่จะเดินไปเลยก็ไม่ได้ต้องมีการนัดล่วงหน้า กรณีที่เราไม่ต้องนัดล่วงหน้า เขาก็จะมีในรายละเอียดว่าช่วงกี่โมง อย่างเช่นวันนี้จะมาหาหมอเด็กโดยที่เราไม่ได้นัด แต่ว่าเขาจะเปิด 8 โมงเช้า จันทร์ถึงศุกร์สำหรับกรณีเร่งด่วนคือแบบปวดมากป่วยมากไอมากหรืออะไรอย่างเงี้ยวันนี้เราก็เลย <coughs> ขับรถออกมาตั้งแต่เช้ามืดนะคะ <coughs> ซึ่งก็มีเด็กหลายคนที่มายืนรอข้างบน มันเป็นช่วงที่คนป่วยเยอะค่ะ ช่วงนี้ช่วงของ Winter หน้าหนาว ซึ่งเป็นอุปสรรคสำหรับผู้หญิงไทยที่จะมาใช้ชีวิตที่นี่ โดยเฉพาะการที่เราจะมีลูก ถ้าเรายังไม่พร้อม <laughs> อย่าพึ่ง ไม่งั้นคุณจะเรียกว่าลำบากบอกเลย ถ้ายิ่งสามีไม่ช่วยเลี้ยงลูก หรือไม่ช่วยดูอะไรเลยเนี่ย นรก อันนี้บอกตรงๆ เพราะว่าตัวเองเนี่ย ตัวเราเองยังเอาตัวไม่รอด แล้วถ้าเรามีลูกด้วยเนี่ย มันจะเป็นภาระ แล้วก็เราเองเนี่ยจะเครียด เครียดแล้วจะมาใช้ชีวิตในต่างประเทศมันก็จะลำบาก มันจะทำให้ชีวิตเราไปไม่รอด แล้วก็ทำให้ชีวิตเราเหมือนคนสิ้นหวัง อันนี้เป็นหนึ่งอย่างเลยที่เราต้องเตรียมตัวนะคะ วันนี้ก็จะมาแชร์เกี่ยวกับการเจ็บป่วยและการเข้าโรงพยาบาล การมาหาหมอที่นี่ ถ้าไม่มีการนัดล่วงหน้า นั่นหมายความว่ากรณีฉุกเฉินจริงๆ เราก็สามารถขับรถมาได้เลย แต่ต้องดูด้วยว่าวันไหน เวลากี่โมง ซึ่งเสาร์อาทิตย์นี่ก็จะไม่ได้ สำหรับวันนี้ก็จะเป็นช่วงวันธรรมดา แล้วก็คนที่จะเข้าไปกับลูก จะไปได้แค่คนเดียว คุณแม่ก็เลยได้โอกาสมานั่งทำคลิปตรงนี้ กรณีที่ใครมาท้องที่นี่แล้วมีลูกที่นี่แล้วลูกป่วยหนัก มีอาการแบบไม่ดีเลย เราสามารถที่จะไปหาหมอได้นะคะ แต่ว่าต้องดูเวลาต้องเป็นช่วงเช้า แล้วก็เข้าไปได้แค่คนเดียว ปัญหาสำหรับภาษาก็สำคัญ ถ้าเกิดเรามาคนเดียวแล้ว ภาษาเรายังไม่ได้ อันนี้ก็เครียดอีก สามีเป็นสิ่งที่สำคัญที่เขาควรจะช่วยเราดูลูก เพราะเขาจะต้องเข้าไปกับลูก ไปอธิบายหมอแล้วก็พูดภาษาที่เข้าใจ ยังไงก็ดีกว่าให้แม่เข้าไป ถึงแม้ว่าแม่จะไปกับลูกแต่ฟังไม่รู้เรื่องก็ไม่มีประโยชน์ อันนี้ก็เป็นหนึ่งอย่างเลยที่มาที่นี่ปุ๊บเรียนภาษาก่อนแล้วค่อยมีลูก แล้วก็ดูกฎหมายศึกษากฎหมาย แล้วก็หาเกี่ยวกับบัตรสุขภาพอันนี้สำคัญที่สุดไม่งั้นเราก็จะไปไม่รอดค่ะ
และตรงนี้ก็เป็นบรรยากาศการขับรถกลับมาที่บ้านนะ การที่เราไปแบบกรณีเร่งด่วนเนี่ยมันจะใช้เวลาแค่ประมาณ 20 นาทีก็ถือว่าเร็วมาก และเราต้องใส่มาสใส่แมสไปด้วย และเขาจะให้เข้าไปแค่คนเดียวกับลูก เพราะฉะนั้นเราต้องเตรียมตัวแล้วก็ถ้าเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินเราก็ไปได้เลย แต่ละเมืองก็แตกต่างกันไปเราก็ต้องดูข้อมูล อันนี้เป็นบรรยากาศตอนกลับมาที่บ้านแล้ว อย่างที่บอกเราก็ต้องเอาใบสั่งยาไปที่ Apotheke ก็คือร้านขายยา และก็รับยามาให้ลูกเราได้กิน อันนี้เป็นเรื่องของสุขภาพแล้วก็การที่จะมีลูก มันต้องรู้ให้เยอะๆนะ แล้วก็ต้องเตรียมตัวไว้ก่อน มีลูกเมื่อพร้อม เราก็ต้องดูก่อนว่าร้านยาอยู่ตรงไหน ร้านหมออยู่ตรงไหน อันนี้เป็นหนึ่งอย่างเลยที่เวลาเรามาเยี่ยมเยียนแฟนของเรา เราต้องถามเขาแล้วก็ต้องดูข้อมูลให้ได้เยอะที่สุดนะคะ ว่ามีร้านขายยาไหม มีโรงเรียนอยู่ใกล้ไหม มี เรียกว่าอะไรนะ ป้ายรถเมล์ไหม บางทีเราต้องไปเอง ถ้าเกิดสามีเราไม่ว่าง อย่างที่บอกมีลูกเมื่อพร้อม ไม่งั้นคนที่จะลำบากคือเรา อันนี้เป็นชีวิตในต่างแดน แล้วก็เป็นชีวิตจริงของเราเองด้วย แล้วก็มีการแชร์ประสบการณ์บอกเล่าเรื่องราว เตือนภัยสาวไทย และมาอย่างไรให้ถูกต้องอยู่ได้นานนะคะ แต่ละประเทศต้องดูข้อมูลให้เยอะๆ แล้วเราเองก็จะรอดในเรื่องต่างๆ นี่ในเมืองของเราก็จะมีร้านขายขนมปัง มีอำเภอ แล้วก็มีธนาคาร ตรงนี้มีป้ายรถเมล์ด้วย คลิปนี้ก็หวังว่าน่าจะมีประโยชน์สำหรับใครที่จะมีลูก จะได้เตรียมตัวไว้ก่อน เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ บ๊ายบาย